อันนี้แจก EVO ใช่ไหม แล้วก็มี Daily Play รวมถึงมี Flashback แทมมี่อับราฮัมหุยโบ เราทำกองหน้าไปทำไมวะแชท ถ้าในเมื่อมันมีแทมมี่แจมมี่รอเราอยู่ my G ผมจะไม่ยอมผิดพลาด my G ผมจะไม่ยอมผิดพลาด ผมจะเอาแทมมี่แจมมี่มาให้ได้โบโบ ผมจะเอาแทมมี่แจมมี่มาให้ได้แชทเรตติ้ง 88 บอกได้เลยว่า Evo Potential my G ผมไปดูมาแล้วโบมันมีเรโทรของปี 18 แล้วก็มีเรโทรของปี 19 ใช่ไหม แล้วก็มีเรโทรของปี 20แชทผมแอบไปส่องมาไว้โบ ผมแอบสนใจอันนี้นะเว้ย my G ผมรู้สึกว่าแบบมันเพิ่มความแอคให้กับสิ่งนี้มากเลยโบเจียเอ็มปัปเป้ rainbow ไอติมวอล my G Can we see FUT Birthday from รางวัล Division Rival Reward นายเลือกบาริโบรอรอเลยเหรอ นา base pack ได้วิลสัน ว้าว มิสวิลสันวะมิสวิลสันวะโบเขาอุตส่าห์ save เขาอุตส่าห์ save แล้ว save แพ็คมาเพื่อเปิดได้การ์ดทอง my G นี่80คูณ40 Can I see FUT Birthday FUT Birthday โบ CDM อังกฤษเดคเคนไรส์เดคเคนไรส์ติด promo วะโบ ไม่ติด ไม่ติดเดคเคนไรส์ไม่ติด my G โอ้ FUT Birthday my G โอ้ Oh my god W โอ้ chat my dream card my G Alright bro Winter Wild card for you my G Back to the reality check Back to the reality check โบโบโบเป้เรายังทำวันเดียวมาแล้วครับโบ ตอนนั้นรวยไง ตอนนั้นมีประมาณ2 ล้านไงโบรวยไง38,000 <laughs> เดคเคนไรส์ again โบเขามี85 PP 3อัน ทฤษฎีภาพไม่ชัด my G ทฤษฎีภาพไม่ชัดโบ แต่นี่คือ passion อยู่ดี เฮ้ย มาแล้วเหรอ โอ้อิสโก้อะโบ เฮ้ย โจต้า Damn dude 85 PP ใน SBC ปะ Today and Tomorrow Player Pack อันนี้ที่มันได้ Future Star กับ Team of the Year ปะโบใช้ coin เปิดเลยเหรอ โบ400,000นะเว้ย 90 บวก Player Pick 1,000 FC Point ถ้าเกิดโบได้ตัวทองสองใบเลยโบจะทำไงเนี่ย โบไหวไหมเนี่ย promo ว่ะ โอ้ yo เทรนคุ้มไหมเนี่ยโบ คุ้มไหม300,000คุ้มไหมว่าโบ กับ1,000 point ได้เทนคุ้มไหม Damn โบแม่ง so passion โบเปิดเลยป่ะ โบเปิดเลยป่ะ83คูณ10 Let's get FUT Birthday แมจีเชียโบ FUT Birthday ออกง่ายเหรอวะเขาได้ทีโบกุ๊กตัว เฮ้ยโบ FUT Birthday มันออกง่ายเหรอทำไมมันออกบ่อยยังอะเริ่มแจกแล้วเหรอโบ Let's see what we got. โหลูเบนเนฟเหรอไอ้ลูเบนเนฟ Oh my god, another birthday chat, another birthday for him. Center back. อันนี้อันโตนิโอรูดิเกอร์ปะรูดิเกอร์นาวเดน หูไอหนุ่มนี่มาทุกไอดีชัวร์โบไอหนุ่มนี่มาทุกไอดีชัวร์ชัวร์นั้นช็อกกระปุกช็อกโกแลตอัดแน่นมาเต็มกระปุกจากโปรโกโรครันช็อกสามารถหาซื้อมาทานเล่นได้แล้ววันนี้ที่7-Eleven หากคุณอยากเป็น W Boy ตัวจริง ต้องกินช็อกกระปุกช็อกโกแลตจากโปรโกโรครันช็อกโรนัลโด Dynamic แมนยูไมจีกองหน้าปีกซ้ายโบ ถ้าเล่น 4-4-1-1 ก็ต้องหน้าเป้าปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่น 4-2-1-3 ก็เล่นปีกก็ได้หน้าก็ได้ใช่ไหมโบ 99 jumping stamina 90 pace 90 มากับ Rapid แล้วก็ Finesse Finesse บวกกับเท้า 5 ใช่ไหมโบ มี Trickster เงินด้วยใช่ไหมโอ้โหผมว่าโดตัวนี้นะโบ ไม่ได้เป็นรองโด TY เลยเว้ยนะครับรู้สึกผมนะ แบบเป็นรองโด TY แค่ stat อะแต่ว่า playstyle นี่คือ meta ทั้งสองอัน ถ้าเกิด finesse มันยังพอโอเคอยู่นะ playstyle meta ทั้งสองอัน ผมว่ามันได้อยู่ว่ะ ถ้าแทนเป้ทองเป้ทองอะได้อยู่ แต่ว่ามันก็เล่นด้วยกันได้อยู่ดีไงนะครับรู้สึกผมอะผมว่าตัวนี้คือตัวเล่นที่ราคาแพงอะผมมองว่าอย่าไปถามว่ามันคุ้มไหมเลยเนี่ย ผมว่ามันเก่งสมราคาว่ะ ผมว่าออกมาราคาประมาณนั้นก็น่าจะกำลังดีแล้วปะผมว่านะ ราคาไล่ๆกับเป้เลยลงใครดีโดกับเอ็มบัปเป้ ถ้าถามผมว่าลงใครดีนะ ลงตัวที่เราชอบจริง ๆอ่ะแบบลงตัวที่เราอยากเล่นอ่ะ ผมมองว่าไม่น่าผิดหวังปะแต่ความรู้สึกผมอะถ้าเทียบโดตัวนี้กับเอ็มบัปเป้93ตัว Trickster ใช่ไหมไอ้เหี้ยผมว่าไอโดดูคุ้มกว่าว่ะไมจีคิงไคฮาแวตใช่ไหมโบ5-5กองหน้ากับกองกลาง ถ้าดูแค่หน้ากายนะ ผมสแกนหน้ากายนะโบ ถ้าถามว่าตำแหน่งไหนดู meta ผมให้ CM ไมจี CM นี่อารมณ์แบบ ชูเอมานี่ตัว FUT Fantasy อะ playstyle เหมือนกัน stat พอๆกัน มี skill 5 weak foot 5 ดีกว่าชูเอมานี่แน่นอน ผมว่า กองหน้าไม่ค่อย meta มาก เพราะว่ามันให้ power shot มา อย่างที่เรารู้กันว่า power shot มันโดน nerf ไปแล้วใช่ไหมแต่ผมมองว่าไอ้กองกลางอะน่าสนใจ แต่ทีเนี้ยต้องวัดแล้วว่า AI หรือว่าการนู่นนั่นเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่า คือตรงเนี้ยไม่มีใครรู้เว้ยนอกจากคนที่ทำมาเล่นแล้วไอ้ไมจีซึ่งถามว่าไคฮาแวตผมเห็นในราคาใน FUT GG มันประมาณล้านต้นๆใช่ปะล้านต้นๆนี่ก็ราคาเท่าชูเอมานี่นะเว้ยโบ ไม่ต่างกันมาก ผมว่าใครกำลังหา CM ดีๆอะน่าทำนะ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าถ้าเกิดถ้าต้องทำหน้าเป้า ผมจะไม่ทำฮาแวตไว้ถ้าเกิดผมไปทำโรนัลโด แต่ถ้าเกิดกองกลางโอ้โหผมว่าผมจะทำไคฮาแวต CM ว่ะ R10 กลางรุกปีกซ้าย R10 is him IG Animation unique ยังไงก็เก่งทุกคน ผมไม่อยากจะคิดจะเอื้อมถึงแม้ว่าประสบการณ์ชีวิตผมเคยเปิดได้ซอนฮังมินและเชอร์เมนี่พร้อมกันในวันเดียวกันแต่ว่าผมยังไม่คิดว่าดวงผมจะดีขนาดผมเปิดได้ R10 วันนี้ my G วีเอร่า55วีเอร่าโบ ตัวนี้นี่คือเก่งไปกว่าตัว Thunder Struck ประมาณแบบThunder Struck ประมาณแบบ10 ล้านเท่าอะโบพร้อมมี ping pass กับ intercept shot แล้วก็เปิดตี แอบเสียดายผมแอบเสียดาย อย่างหนึ่งเลยคือ playstyle เปิดตีนะโบ น่าจะมีแบบจ่ายบอลกับแบบมี playstyle เกมรับโบ แต่ว่า AI เปิดตีก็พอได้อยู่ทุกคน ผมออนวอนทุกอย่างเลยโบ ถ้าเกิดผมเปิดได้ลามิเลสในวันนี้ ผมจะ quick sell ชูเรมานี่ไหมจี ผมบอกไปก่อนนะโบ โบฟังผมนะเว้ย ถ้าเกิดผมเปิดได้ลามิเลส FUT Birthday ในวันนี้ผมจะ quick sell ชูเรมานี่ไหมจี แล้วก็ JJ โอโคชาซาสิตมาคิซิโอเลลี่คิง JJ ก็ดู insane นะซาสิตก็ดูโอเค มาคิซิโอก็จ่ายบอลทั้ง2 playstyle ใช่ไหมโบ The Prince The Prince ประจำ FIFA 23 my G The Legend โบ มาคิซิโอเลลี่คิงอ่ะ ผมว่าเก่งเลลี่คิง AI ส่วนตัวดีมากไว้โบ AI ส่วนตัวดีมาก แล้วก็นั่นแหละ ผมว่าตัวนี้เก่งแบบเป็นของดีราคาถูกประจำ promo นี้เลยโบ 5 5 เออร์ลิงเบลฮาแลนด์โบ Finesse กับ Power Shot โบ 99 Finishing 99 Attack Positioning 99 Shot Power my G โลกแตกแล้วโบ แล้วก็มีโซเฟียวิลสันใช่ไหมโบ AKA โซเฟียสมิธขวัญใจหลายๆคน my G ว้า เอ็มปัปเป้หญิงทุกคน อองตวนกริสมันโบ ว้าว Rapid บวก Finesse โบ อองตวนกริสมัน ลาฟาเยลเลอาแชท คือผมชอบติดจะมาดูว่ามัน skill move เท่าไหร่ weak foot เท่าไหร่ใช่ป่ะโบ แต่ว่ามันก็คือมัน55อยู่แล้วโบ มัน55อยู่แล้วอะไอ้เชี่ย เลอาอีซิมอะโบ ตัวนี้เกิดมาเพื่อค่า EVO ทุกเวอร์ชันที่โบอาจจะมีแต่ว่า EVO ตัวนี้คือ เอ้ยเลอาตัวนี้คือเกิดมาเพื่อค่า EVO ทุกเวอร์ชันโบ เบลลิงแฮม มีใครแอบผิดหวังกับ playstyle ไหมโบ แต่ว่าเบลลิงแฮมมันก็โอเคนะ แต่ว่าแอบผิดหวังกับ playstyle นิดนิดนึงป่ะโบ ไอตาน่าบอลมาติ เทคดิฟกับ Finesse ก็โอ้ดูดีนะโบ playmaker plus plus ผมอยากได้ไอตาน่าตัวนี้เหมือนกันนะโบ รูเบนดีอาร์ส playstyle OP ทั้งสองอันโบ มี anticipate กับ bruiser น่าจะเก่งเหมือนกันนะ เปิดแพ็ค400,000หรือยังโบ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย my G ผมทำ50กว่าใบได้ promo มาใบเดียว อู้ เฮ้ยโบ เปิดไวแล้ว rate มันดีเหรอ ไม่จริงละชัดไม่จริงละ เฮ้ย นับหนึ่งโบโบ how much โบ how much ผมว่าต่ำๆก็4-5แสนแหละ my G ตัวเนี้ย OP อยู่โบ ต่ำๆก็4-5แสนแล้วแชท 40,000อ่ะ 38,000 ว้าว birthday loan สิงโตนำโชค alright โจต้า โอ้ผมได้ FUT Birthday แล้วโบ oh my god โบ FUT Birthday กองหน้า เฮ้ย yes ผมบอกแล้วผมไม่ต้องเปิดแพ็ค400,000โบ yes yes นิโคลัสแจ็คสัน 5 5 คือคำตอบไหมจีนิโคลัสแจ็คสัน 5 5 คือ the real deal โบโบราคา 900,000 1.5 ล้านไหมจี W โบแจ็คสันราคา1.5 ล้านแชทโอ้ย got FUT Birthday ไหมจี oh my god โบมือใหญ่ มือใหญ่แชท เฮ้ยบูโน่เฟอร์นันทุกคนบูโน่เฟอร์นันทุกคน นับ3ไหมจี นับ3โบบูโน่อย่าเป็นแจ็คสันนะโบ อย่าเป็นแจ็คสันนะ หู เฮ้ยโบเรตติ้ง 91 ทุกคน let's go FUT Birthday โบ FUT Birthday โลบอตก้า double ปะ double birthday ปะ double birthday ปะโบ double ปะว้าว icon level 40 โบ alright dude การันตีฮุลลิต let's go โบอันนี้เป็นรางวัล futchamp หรืออะไรวันออฟโฟ85บวก หรือว่าอะไรวะอ๋อรางวัล Division Rival ใช่ปะน่าเป็น Division Rival ปะ alright dude no FUT birthday for you ผมรู้สึกเหมือนเพพิกเขาจะไม่ค่อยตอบแทนความเหน็ดของเขาเลยว่ะโบโบโอ้ย FUT Birthday วู้รูเบนเนฟ alright แชทก้อมแก้มก้อมแก้มไหมสี่ซ้า50,000 alright โอ้ว้าวโบว้าวว้าวไม่ใช่การเริ่มต้นที่เรารอคอยให้เลยโบ Oh my god chat It's gonna be so freaking sweaty เมจิ It's gonna be very sweaty และช่องแรกซิโก้ออกบ่อยมาก โอ้ ว้าว Alright dude here we go Thunder ซัก เอ็มปัปเป้ซาลิบาอ่าฮะเขาได้เป็นอิบราฮิมปะเรอัลมาดริดเฮ้ยโบเรอัลมาดริดกับเรอัลมาดริดไมจีเรอัลมาดริดกับเรอัลมาดริดคาชาอุย damn is fodder 7คูณ3การันตี birthday alright alright โบ alright เขาได้เป็นใครวะกองหน้าฝรั่งเศสพรีเมียร์ลีกแซมเหรอหรือใครอะแมนยูเหรอมาลาดกับสิงโตนำโชค นั่นแหละโบ FUT Birthday is here my G FUT Birthday is here ได้ไลเทน my G ขอไม่ให้ไม่ใช่ลาสกิน ไม่ใช่อะไรก็ตามไม่ใช่สิงโต ไม่ใช่ลาสกินอะโบ ขอแบบสักคนที่แตกต่างอะ อิสโก ว้าวรางวัล futchamp เหรอ ว้าว โบจบกี่ win อะเฮ้ยโบเรามีรางวัล futchamp มาว่ะ เฮ้ยปรบมือโบ ได้เห็นรางวัล futchamp แล้วว่ะ ว้าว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 ผมไม่มั่นใจว่ากี่ win หน้าเนี้ยแต่ได้มา2 PP ก็ต้อง9 win บวกบวกปะ9 win ขึ้นไปปะ Let's go โบน่าจะ9 win ขึ้นนะแต่ผมไม่รู้เขาจบกี่ win ได้เนี่ย9 win เขามี PP ไงเขามี Birthday PP Alright chat could be icon หรือไม่ก็ตัว insane my G โอ้ราบิโอ ผมว่าไม่แย่นะ สมันธาว้าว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 ผมว่าราบิโอไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่ที่สุด ผมว่านายังไม่เจอ FUT Birthday จาก PP เลยว่ะ แต่นี่คือ tradable นะโบ ถ้าเป็น R9 ก็ 11 ล้าน R10 ถ้าเป็น R10 ก็ 11 ล้านนะแชท Another one โจต้า alright Evo Potential alright ราบิโอ love you so bad นะ82คูณ20 ครับ โอ้ย FUT Birthday my G เขา get FUT Birthday โบโบ ได้เปจอ alright alright แชทอ่าฮะอ่าฮะ ขอเป็นสักตัว insane นะโบสิงโตนำโชค เชี่ยเออสิงโตนำโชค for him KDB 90 fodder for you โบ CR7 done alright โบ ว้าว อู้ เฮ้ย มีราคา มีราคาโบ มาคัสแรดฟอร์ดตูราม <laughs> ว้าว ว้าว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 ตูรามแชทน่าเสียดายที่มันให้ power shot และ trickster มานะโบ เหมือน nerf ตูรามสุดๆเลย The Legend SBC เรา100,000เชียเชียราคา การ์ดอย่างนี้ราคาแสนยังไงวะโบ ไม่ให้เกียรติ Legend SBC ต้นภาคกันเลย my G นะลาสกินนาโบ rank 3กำลังจะ get cook 87คูณ2 Alright โบ Finally we see FUT Birthday มากับเอมมี่มาติเนสทุกคน Finally we see FUT Birthday อย่าเป็นสิงโตนำโชคเลยขอร้อง Oh my god ขอให้กินโชคดีโบ ไม่แน่โบ8 win OP reward อาจจะมาก็ได้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก็รู้โบ นั่นไงล่ะโบ นั่นไงล่ะโบ8 win OP reward ผมบอกแล้ว my G ผมบอกแล้วแชทว่า8 win ว่ารางวัล rank ต่ำๆมัน OP กว่าไอ้พวก rank 3 rank 2 rank 1อ่ะมันรู้ว่ามึงชอบเล่นเกมนี้อยู่แล้ว มันไม่สนใจหรอกนี่ต้องแบบนี้ น่าจะได้การันตีมา2แพ็คปะน่าจะได้การันตี Birthday มา2แพ็คปะแต่ก็ potential อยู่ดีอะผมว่านะก็น่าดูอยู่ดีอะนั่นไงเขาได้FUT Birthday มา2แพ็คโบ alright โบ ตัวแรกของเขาครับ my G LW เฮ้ย โบผมนึกว่าเลเอาแชท ผมนึกว่าเลเอาโบ โอ้ my god โบมันใส่โจต้ามาเพื่อการนี้ใช่ไหมเนี่ย มีใครคิดว่าเลเอาเหมือนผมปะ มีใครคิดว่าเลเอาเหมือนผมปะ <laughs> โอ้ my god โบ
Polathekids, the game changer. In the digital world, he's the danger. Blue like Chelsea, fierce and true. Streaming the game, making magic for you.